มาทำความรู้จักใบพลู หลากหลายสรรพคุณเพื่อสุขภาพ ใบพลูนั้นเป็นของคู่กันกับหมากมาช้านาน คนไทยจึงเรียกว่าหมากพลูคู่กันเสมอ ปัจจุบันบทบาทของหมากพลูที่แพร่หลาย คือใช้เป็นเครื่องไหว้บูชาในงานพิธีสำคัญต่างๆ หรือใช้ไหว้พระไหว้เทพเจ้า ถ้าเอ่ยถึงใบพลู คนฟังจะจินตนาการย้อนยุคไปไกลหลายสิบปี นึกเห็นภาพคุณย่าคุณยายกับตะกร้าหมากและปากแดงๆ ที่มีน้ำหมากไหลย้อยนิดๆที่มุมปาก และกระโถนสำหรับบ้วนน้ำหมากทิ้ง เพราะคนไทยที่อายุต่ำกว่า 40 ปี แทบจะไม่เคยเห็นวัฒนธรรมการกินหมากพลูกันแล้ว ยังมีบ้างก็ในชนบทต่างจังหวัดที่ยังคุ้นชินตาในวิถีดำรงชีวิตประจำบ้าน คนที่กินหมากไม่ใช่แค่คุณยาย คุณย่าเท่านั้น คุณปู่ คุณตาก็กินด้วย แต่ไม่นิยมหิ้วตะกร้าหมาก อย่างมากก็พกใส่ชายพกสักคำสองคำ ย้อนกลับไปในอดีต ใบพลูเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่มีการเก็บอากรภาษี ค้างละ1 บาท หรือที่เรียกว่าไม้ค้างพลู 1 ค้างก็เหมือนพลู1ต้น แสดงให้เห็นว่าเป็นพืชสมุนไพรเศรษฐกิจที่มีการซื้อขายกันมายาวนาน และพลูยังเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมการกินหมากของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นไปถึงเอเชียใต้ มิอาจบอกได้ว่าแท้จริงแล้ว ต้นกำเนิดการกินหมากพลูนั้น เริ่มมาจากที่ใดกันแน่ ดังนั้นจึงมีการส่งใบพลูและหมากออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศ สร้างรายได้เข้าประเทศในสมัยนั้นจำนวนไม่น้อย แม้ปัจจุบันความสำคัญของการบริโภคหมากพลูเรียกว่าแทบจะหมดไปแล้ว ยังเหลือการใช้เป็นเครื่องบูชาที่จะขาดไม่ได้เท่านั้น จนทำให้ชาวสวนพลูจำนวนไม่น้อย หันหลังให้กับอาชีพนี้ และบางส่วนที่ยังทำอยู่ ก็ดูเหมือนจะไร้ผู้สืบทอด ในความเป็นจริงแล้ว อนาคตของสวนพลูยังสดใส เปลี่ยนจากการปลูกแล้วกิน เป็นการปลูกและนำไปสกัดน้ำมันหอมระเหย ตลาดน้ำมันหอมระเหยโดยรวมทุกชนิดนั้น มีมูลค่าการตลาดมหาศาล สำหรับน้ำมันหอมระเหยใบพลู แม้จะไม่ติดอันดับต้นๆ แต่ราคาซื้อขายต่อกิโลกรัม ราคาก็ไม่น้อย อนาคตของชาวสวนพลูยังมีแนวโน้มที่ดี ถ้ามีการพัฒนากระบวนการตั้งแต่การปลูกและผลิตอย่างเป็นรูปธรรม กระทั่งไปสู่กระบวนการการแปรรูป เพราะน้ำมันหอมระเหยใบพลูสามารถพัฒนาเป็นเครื่องสำอางเพื่อความงาม ยาระงับกลิ่นกาย ยาอมบ้วนปาก น้ำมันนวดคลายกล้ามเนื้อ ขี้ผึ้งหรือครีมฆ่าเชื้อรารักษาเชื้อราต่างๆ ทำสบู่ก้อน สบู่เหลวได้ ลักษณะของต้นพลู พลูเป็นไม้เถา เนื้อแข็ง เป็นไม้เลื้อยระบบรากฝอย เกิดตามข้อ ใช้หาอาหารและยึดเกาะ ซึ่งรากหาอาหารจะอยู่ในดิน ทำหน้าที่ดูดน้ำและอาหารจากดินมาเลี้ยงลำต้น มีรากขนาดใหญ่ประมาณ 6 ราก และมีรากแขนงแตกแยกออกไปเป็นวงกว้างตามขนาดของทรงพุ่ม และจะหยั่งลึกลงไปในดิน ส่วนรากยึดเกาะบางครั้ง เรียกว่ารากตีนตุ๊กแก จะแตกออกตามข้อ ทำหน้าที่ยึดเกาะกับเสาหรือหลัก หรือวัตถุค้ำยัน เพื่อให้ลำต้นสูงขึ้นไป และไม่ให้ลำต้นหลุดร่วงออกได้ง่าย รากชนิดนี้ไม่ทำหน้าที่หาอาหาร ปกติเป็นรากใหม่อ่อนๆสำหรับลำต้น เป็นเถาเลื้อย ลักษณะของลำต้นอวบน้ำ มีร่องเล็กๆสีน้ำตาล ยาวขนานไปตลอดลำต้น สันร่องมีสีเขียว มีข้อและปล้องชัดเจน ยึดเกาะกับเสาหรือไม้ค้ำยันหรือหลัก ทุกส่วนมีกลิ่นหอมเฉพาะ ลักษณะของใบพลู ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับตามข้อใบ ลักษณะใบ รูปไข่ หรือรูปหัวใจ คล้ายใบโพธิ์ ฐานใบมน หรือค่อนข้างกลม ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ แผ่นใบด้านบนมีสีเข้มกว่าใบด้านล่าง เรียบและเป็นมัน มีเส้นใบประมาณ 5-7 เส้น เส้นใบด้านบนจะบุ๋มลงไปตลอดแผ่นใบ ส่วนผิวใบด้านล่างจะนูนออกมาให้เห็นได้ชัดเจน ใบอ่อนจะเป็นสีเขียว และใบแก่สีจะเข้มขึ้นและมีกลิ่นฉุน สรรพคุณของใบพลู ใบพลูคือใบ ช่วยกระตุ้นน้ำลาย ขับเสมหะ ขับเหงื่อ แก้ปวดท้อง แก้ลมพิษ และฆ่าพยาธิ รักษาแผลช้ำบวม เลือดกำเดาออก แก้ลมพิษ แก้อาการคัน น้ำมันจากใบ แก้คัดจมูก อมกลั้วคอแก้เจ็บคอ มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียหลายชนิด สารสำคัญในใบพลูมีหลายชนิด ซึ่งมีฤทธิ์เป็นยาชา และช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ยับยั้งการเจริญเติบโตและฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของวัณโรคและเชื้อหนอง ต้านเชื้อราของโรคผิวหนังและกากเกลื้อน ฮ่องกงฟุต น้ำมันหอมระเหยมีฤทธิ์ลดการปวดบวมของกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก การใช้ใบพลูในการรักษาโรคและอาการต่างๆนั้น พบว่ามีการใช้แบบง่ายๆ เช่น ดับกลิ่นปาก ใช้เคี้ยวแล้วคายทิ้งวันละ 2-3 ครั้ง ช่วยดับกลิ่นปากได้ ดับกลิ่นกาย ใช้ใบสดขยี้ให้แหลก แล้วใช้ทาถูที่ใต้รักแร้เป็นประจำ แก้ลมพิษ ใช้ใบสดโขลกให้ละเอียด ผสมเหล้าขาวเล็กน้อย ใช้ทาจนหาย แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ใช้ใบสด โขลกให้ละเอียด คั้นเอาน้ำ ผสมกับน้ำร้อนสัก1แก้ว ดื่ม ช่วยลดอาการปวดจุกแน่นเฟ้อ และบำรุงกระเพาะอาหารด้วย ลดปวดบวม ใช้ใบพลู เลือกใบใหญ่ๆ นำไปอังไฟให้ร้อน ใช้ประคบบริเวณที่ปวดบวมช้ำ รักษากากและฮ่องกงฟุต เอาใบสดโขลกให้ละเอียด ดองกับเหล้าขาวทิ้งไว้ 15 วัน แล้วกรองเอาแต่น้ำ ใช้ทาบริเวณที่เป็น ที่สำคัญของพลูในยุคก่อน นอกจากเป็นเครื่องเคี้ยวคู่กับหมาก ใช้ต้อนรับแขก ใช้เชื่อมสัมพันธ์พบปะสังสรรค์ ยังเป็นเครื่องบอกรักระหว่างหนุ่มสาว ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้หมากพลูไปแล้ว อีกฝ่ายให้หมากพลูตอบกลับ แสดงว่ารักนั้นสมหวัง แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องดื่มน้ำใบบัวบกแทน หนุ่มสาวยุคใหม่ ถ้าใครสนใจก็นำไปลองใช้ดูได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด